โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ ทุเรียนปูนสวรรค์ วันนี้ผมจะพามารีวิวสแลนสำหรับกันแดดทุเรียนนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตอนตรงนี้ฮะ นี่คือผมทำสแลนกันแดดแล้วก็กันลมให้กับทุเรียนนะครับ จะเพื่อนๆจะเห็นว่าขนาดความสูงเนี่ย เอ่อ ของสแลนเนี่ยคือ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบ นะครับ แล้วก็กั้นยาวยาวไปนู่นเลย แล้วที่เห็นไม้ เอ่อ ไม้ไผ่ขวางไปขวางมานี่คือแบบว่าในสวนทุเรียนที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยครับ อืม ลมค่อนข้างจะแรง เพราะฉะนั้นเวลาเรากางสแลนที่ใหญ่ๆขนาดเนี้ย เราจะต้องมีไม้ขวางเพื่อค้ำยัน ไม้เพื่อค้ำยันไว้ไม่ให้มันล้ม ซึ่ง เอ่อ นี่ก็ทดลองกับทดลองตั้งมาแล้ว แล้วก็มีลมพัดแรงๆมาแล้ว ปรากฏว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ นั่นหมายความว่าก็น่าจะเป็นผลดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมบอกขนาดนิดนึงว่าขนาดที่ผมทำเนี่ยขนาดเท่าไหร่บ้าง เอ่อ ก็คือตอนนี้ทุเรียนที่ผมปลูกเนี่ยเป็นทุเรียนระยะประชิดนะครับ เอ่อ ระยะห่าง สาม เมตร แล้วก็ระยะระหว่างร่องเนี่ยก็คือ สิบ เมตร ดังนั้นผมทำสแลนเนี่ย ถ้าเกิดว่าทำแบบทั่วไปก็คือทำแต่ละต้นเนี่ย มันจะ เอ่อ ดูแล้วมันค่อนข้างจะติดกัน ผมก็เลยออกแบบแบบว่า เออ ทำให้มันยาวไปเลย ทำให้มันยาวไปเลย กันเฉพาะด้านข้างทางทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นไกลๆตรงนู้นก็คือทุเรียนเพิ่งลงมาเมื่อเช้านี้เอง แล้วก็เดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ยตั้งเอาไว้ก่อน ตั้งไว้ให้เขาชินกับอากาศที่ที่นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาลงกัน แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือต้องตอนนี้ต้องเตรียมดิน ดินที่จะเอามาปลูกก็ต้องเตรียมเป็นดินที่เป็น เอ่อ ปุ๋ยหมัก ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวต้องเอามาหมักไตรโคเดอร์มาอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวตอนที่หมัก หมักตัวปุ๋ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำจะถ่ายรูปแล้วทำวิดีโอให้เพื่อนๆดู เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ โอเค คราวนี้กลับมาที่สแลนก่อน ตอนนี้คือที่ผมกางสแลนเนี่ย สแลนที่ผมเลือกใช้เป็นสแลนสีดำนะครับ สแลนสีดำ แล้วก็กางสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ยครับ ห้าสิบ เซน สูงขึ้นมา ห้าสิบ เซน เพื่ออะไร เพื่อให้ลมข้างล่างมันโฟลว์ได้ ทำให้ทุเรียนไม่อับ แล้วก็ให้สูงขึ้นไปข้างบนอีก สอง เมตร รวมแล้วก็คือ สองเมตรห้าสิบ คือจากการที่ผมได้คำนวณที่คำนวณ เอ่อ ทิศทางของแดด แล้วก็ระยะเวลาของแดดแล้วเนี่ย ระยะความสูงที่ สองเมตรห้าสิบ เนี่ยครับ จากพื้นดินเนี่ย น่าจะเป็นระยะที่เหมาะสมละ เพราะว่าแดดช่วง เอ่อ เก้าโมงถึงช่วง สิบเอ็ดโมงเนี่ยค่อนข้างจะแรงที่นี่ อ่า แล้วก็ช่วงบ่ายโมงจนถึงบ่ายสามนี่ค่อนข้างจะแรง ก็สแลนที่ทำไว้ก็คือจากการแดดช่วง ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ส่วนช่วงกลางวันนั้นเป็นช่วงเวลาที่ไม่นาน พอไม่นานเนี่ยเราก็ อ่า ไม่จำเป็นต้องไปกันมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการการลักษณะแบบว่าเปิดข้างบนเนี่ย มันก็จะช่วยให้ อ่า ทุเรียนเนี่ยชูยอดขึ้นไปได้นะครับ อือฮึ อ่า โอเค เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูว่าการ กางสแลนของผมนะลักษณะนี้เป็นหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะโอเคผมก็จะมีไม้ไขว้แบบนี้ <laughs> ก็คือโอเคตรงนี้มีเสา มีเสาขึ้นมาแล้วก็จะมีเป็นไม้เป็นคาน เป็นคานแล้วก็จะมีตัวค้ำยัน ค้ำยันทุกๆต้นเลยนะครับตอนนี้คือแต่ว่าลักษณะการค้ำยันจะแตกต่างกันก็คือตัวนี้จะค้ำยันเป็นทะแยงขึ้นข้างบน เป็นทะแยงขึ้นข้างบนเป็นลักษณะคล้ายๆรูปตัว เค แล้วก็ตัวถัดไปจะเป็นแบบ เครื่องหมายคูณ เอ่อจริงๆแล้วการค้ำยันแบบเครื่องหมายแบบนี้เครื่องหมายคูณเนี่ยนะหรือลักษณะเหมือนกากบาทแบบนี้ครับเอ่อมันจะแข็งแรงกว่ากว่าตัว ค้ำยันแบบตัว เค แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าค้ำแบบนี้ต้องใช้ไม้ปริมาณที่เยอะมาก ปริมาณเยอะมากจนทำให้แบบเออหาไม้ไม่ได้แล้วก็เลยต้องต้องมาปรับนิดนึงก็คืออาจจะต้องเอ่อต้องเปลี่ยนการค้ำนิดนึงก็เปลี่ยนเป็นแบบค้ำแบบรูปตัว เค ก็ช่วยได้ก็ช่วยประหยัดประหยัดไม้ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ครับอืม ก็ เสานี่ก็ เสาเนี่ยสั่งตัดมาที่ความยาวสามเมตรแล้วก็ตอกจมไปในดินเนี่ยห้าสิบเซน ห้าสิบเซนแล้วก็จะเหลือความยาวความสูงเนี่ยสองเมตรห้าสิบอืมก็จะพอดีกับสแลนที่กางนะครับ แล้วก็ส่วน ระยะห่างของสแลนความกว้างของสแลนที่กางก็คือตอนนี้หัวสปริงเกอร์ห่างกันเนี่ยครับประมาณเมตรแปดสิบ เมตรแปดสิบเพราะฉะนั้นสแลนเนี่ยจะห่างกันอยู่ที่สองเมตรก็คือกว้างสองเมตร กว้างสองเมตรนั่นหมายความว่าทุเรียนผมก็จะห่างจากสแลนเนี่ยอยู่ประมาณข้างละประมาณข้างละเมตรซึ่งก็น่าจะเป็นระยะที่เหมาะสมนะครับดูแล้วเหมาะสมเพราะว่า คือมันตัวสแลนเนี่ยก็ไม่ได้ติดกับตัวใบทุเรียน ไม่ชิดอ่ะไม่ชิดกับใบทุเรียนก็ทำให้ เอ่อทำให้ทุเรียนมันสามารถขยายออกด้านข้างได้ ครับ อืมเดี๋ยว เพื่อนๆลองดูร่องอื่นอันนี้ร่องแรกที่ผมทำแล้วก็ส่วนตรงเนี้ย ผมลองขุดดินดูอ่าดินที่ขุดขึ้นมาอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดจะมาปลูกเนี่ยก็คือจะขุดดินเป็น เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแปดสิบเซนแบบนี้แล้วก็ยก โคกขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเอาปุ๋ยหมักมาผสม ตอนนี้มีปุ๋ยละเดี๋ยวต้องวิ่งไปเอาปุ๋ย ปุ๋ยที่กรมพัฒนาที่ดินเขาแจกฟรีซึ่งเขาหมักไว้แล้วประมาณเดือนสองเดือนแต่ว่า เอ่อเป็นการหมักแบบใส่พอมดอหนึ่ง ซึ่ง ในส่วนตัวผมคิดว่าการหมักแบบนั้นน่ะมันยังไม่สามารถฆ่าเชื้อที่เป็นเชื้อราที่เป็นอันตรายต่อทุเรียนได้ก็เลยเดี๋ยวไปเอาปุ๋ยตรงนั้นมาแล้วก็เดี๋ยวมาหมักด้วยไตรโคเดอร์มาต่อสักประมาณอย่างน้อยสิบห้าวัน แล้วก็เดี๋ยวจะได้เอามาผสมกับดินตรงนี้แล้วก็จะได้ปลูกทุเรียนกันครับ นี่ ก็คือตอนนี้ปลูก ทำไว้ทั้งหมดสิบร่อง ทุกร่องก็จะทำการกางสแลนแบบเดียวกันทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมอืม ก็แบบนี้ เคยมีลมพัดแรงๆมาแล้วไม่พังก็ถือว่าใช้ได้ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อผมนะครับ นี่ พ่อผมเป็นคนทำเองเกือบทั้งหมดเลย เจ้าของสวนตัวจริงเลยครับ ส่วนผมนั้นน่ะ เสาร์อาทิตย์ถึงจะได้มาดูทีนึง ก็ ก็เป็นอย่างเงี้ยครับก็ ก็ก็เดี๋ยวลองดูกันครับลองมาปลูกกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากจะรู้ว่าเออต้องคำนวณยังไงหรือว่าความสูงเป็นเท่าไหร่ต้องใช้ไม้ยังไงก็ ลองคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมยินดีให้ความรู้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวก็คงจะพอแค่นี้ก่อนวันนี้พามารีวิวเฉพาะตัวสแลนที่กลางเพื่อกันแดดสำหรับทุเรียนนะฮะ โอเคเดี๋ยวถึงตอนปลูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามารีวิวดูอีกทีนึงแล้วก็หลังจากปลูกไปแล้วการดูแลบำรุงรักษาก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็จะได้เข้ามาดูนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ